การเดินทางสู่ห้วงอวกาศถือเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์มาโดยตลอดนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมอวกาศเลยก็ว่าได้ เมื่อเริ่มมีหลายบริษัทหันมาสร้างการท่องเที่ยวบนอวกาศอย่างจริงจัง ทั้ง Virgin Galactic หรือ Blue Origin ของเจฟ เบซอส ซึ่งการท่องเที่ยวอวกาศที่แต่ละองค์กรกำลังดำเนินการอยู่นั้น เป็นการบินขึ้นไปชมบรรยากาศโลกในระดับเหนือชั้นบรรยากาศ ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกบริษัทที่แปลกแหวกแนวออกไปค่ะ นั่นก็คือ SpaceX ของอีลอน มัสก์ที่จะนำคนขึ้นไปท่องเที่ยวบนสถานีอวกาศนานาชาติเลยทีเดียว ถ้าคุณรู้สึกเบื่อกับการหาที่พักร้อนในช่วงวันหยุดเทศกาล เราขอนำเสนอ Voyager Station โรงแรมแห่งแรกในอวกาศที่จะพาทุกคนแพ็คกระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนนอกโลกกันค่ะ ความตื่นตาของอุตสาหกรรมอวกาศได้ก้าวเข้ามาสู่อีกขั้นแล้วนะคะ เมื่อบริษัท Orbital Assembly บริษัทผู้พัฒนานวัตกรรมสำหรับอวกาศที่มีเหล่าผู้ก่อตั้งและผู้บริหารเป็นถึงอดีตสมาชิกของ NASA ได้นำเอาเทคโนโลยีอวกาศมาพัฒนาต่อยอดและสร้างเป็น Voyager Station สถานีอวกาศรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นแค่สถานีอวกาศ แต่ที่นี่ยังเป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว รวมทั้งเป็นสถานที่สำหรับนักวิจัยในการศึกษาวิจัยเรื่องแรงโน้มถ่วงเทียม ซึ่งสถานี Voyager Station นี้นับเป็นสถานีอวกาศแห่งแรกที่มีการสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมขึ้นมาได้ จากการหมุนของรูปแบบสถานี โดยจะมีลักษณะการหมุนคล้ายกับดวงจันทร์ของโลกนั่นเอง Voyager Station เป็นสถานีอวกาศแบบ 2 in 1 แบ่งออกเป็นศูนย์วิจัยและโรงแรมมี 24 โมดูล โดย 12 โมดูลเป็นส่วนของห้องพัก มีทั้งหมด 2 รูปแบบ คือ Luxury Villas ขนาด 500 ตารางเมตร และ Hotel Suites ขนาด 30 ตารางเมตร สามารถเช่าเป็นรายสัปดาห์ รายเดือน หรือซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ รองรับคนเข้าพักได้สูงสุด 316-440 คน ส่วน 12 โมดูลที่เหลือจะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงหนัง ห้องสมุด บาร์ ร้านอาหาร ห้องครัว ยิม และห้องวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หลายคนอาจกังวลใช่ไหมล่ะคะ ว่าต้องขึ้นไปอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ค่ะ เพราะ Voyager Station นั้นติดตั้งแรงโน้มถ่วงเทียม โดยโรงแรมจะหมุนเคลื่อนที่ทุกๆ 90 นาทีตามวงโคจรของโลก ทำให้เราใช้ชีวิตในโรงแรมได้เหมือนอยู่บนโลกเลยล่ะค่ะ อีกทั้งผู้เข้าพักยังสามารถมองเห็นวิวจักรวาลได้ตลอดเวลาอีกด้วย แน่นอนค่ะว่าการขึ้นยาน Voyager Station ต้องมีข้อปฏิบัติเพิ่มเติมสักเล็กน้อย เช่นการฝึกอบรมก่อนการเดินทาง เพื่อทำให้รู้จักวิธีการใช้ชีวิตในภาวะขาดแรงโน้มถ่วง ถึงแม้ภายในยานจะมีแรงโน้มถ่วงเทียมก็ตาม รูปแบบการทำงานของ Voyager Station จะมีลักษณะเป็นวงล้อขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 200 เมตร โดยจะมีส่วนประกอบหลักๆของสถานีที่แบ่งเป็น 4 ส่วน ได้แก่ Habitation Ring Module สำหรับกิจกรรมต่างๆ ส่วนนี้จะเป็นห้องที่เรียงรายกันอยู่ที่วงนอกสุดของสถานี มีทั้งหมด 44 โมดูลด้วยกัน จะใช้รองรับการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งเป็นห้องพักหรูจำนวน 24 โมดูล จะมียิม สปา ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร บาร์ ห้องสำหรับลูกเรือ รวมทั้งห้องสำหรับค้นคว้าวิจัยด้วย ส่วนต่อมาคือ Docking Hub เป็นท่าสำหรับรับส่งลูกเรือนั่นเอง ส่วนนี้จะอยู่ตรงกลางของวงล้อ เป็นสถานที่แรกที่ผู้โดยสารทุกคนจะต้องมาลงที่นี่ ซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ไร้แรงโน้มถ่วง นอกจากนี้บริเวณนี้ยังเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับควบคุมและจัดการสถานีอวกาศอีกด้วย ส่วนถัดมาคือลิฟต์ทางเดิน ท่อส่งน้ำและอากาศ จากส่วนกลางตรงท่ารับส่งผู้โดยสารมาถึงโมดูลที่เป็นห้องพัก จะมีส่วนเชื่อมต่อเป็นลิฟต์โดยสารสำหรับผู้โดยสาร และถัดออกมาที่เป็นวงล้อภายนอกที่เป็นท่อล้อมรอบโมดูล ส่วนนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับขนส่งน้ำและอากาศที่จะใช้ในโมดูลต่างๆ โดยน้ำบางส่วนจะถูกนำมารีไซเคิลเพื่อใช้ซ้ำอีกด้วย และส่วนสุดท้ายคือ Lifeboat หรือยานกู้ชีพ ในทุกๆโมดูลจะมียานกู้ชีพจอด standby รอตลอดเวลาจำนวน 44 ลำ โดยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะสามารถอพยพขึ้นยานกู้ชีพได้ทันที และยานแต่ละลำก็จะทำการบินแบบอัตโนมัติทันที สำหรับการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศ Voyager Station นั้นจะมีการหมุนรอบตัวเองเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมขึ้นมา และในขณะเดียวกันก็หมุนรอบโลกไปด้วยทำให้ระดับแรงโน้มถ่วงนั้นใกล้เคียงกับบนดวงจันทร์ ผู้โดยสารที่เข้ามาพักก็จะรู้สึกสบายคล้ายคลึงกับอยู่บนโลก และ Voyager Station แห่งนี้ถือเป็นสถานีอวกาศแห่งแรกที่สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมขึ้นมาได้ พร้อมกันนี้เมื่อมีการหมุนโคจรไปรอบโลกผู้โดยสารจะสามารถสัมผัสกับประสบการณ์ชมบรรยากาศของโลกได้ตลอดเวลานั่นเอง อีกหนึ่งความตื่นตาตื่นใจของ Voyager Station นั้นก็คือการที่บริษัท Orbital Assembly ที่เป็นบริษัทผู้พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอวกาศกำลังทำการพัฒนาหุ่นยนต์กึ่งอัตโนมัติสำหรับขึ้นไปก่อสร้างชิ้นส่วนสำหรับ Voyager Station โดยเทคโนโลยีตัวนี้ถูกเรียกว่า D-Star D-Star จะขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างโครงสร้างวงล้อของสถานี โดยก่อนหน้านี้มีกำหนดการจะปล่อยไปทำภารกิจประมาณปี 2023 แต่ล่าสุดจากทวิตเตอร์ของบริษัท Orbital Assembly Company ก็ได้ออกมาทวีตว่าจากการทดสอบตัว demo ของเทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และบริษัทก็ได้มีการปล่อย D-Star ออกไปทำภารกิจแล้ว นอกจากหุ่นยนต์ D-Star แล้วทางบริษัทยังมีแผนที่จะส่งหุ่นยนต์ P-Star ออกไปเหนือชั้นบรรยากาศ เพื่อใช้ประกอบชิ้นส่วนอื่นๆของ Voyager Station อีกด้วย อีกประเด็นที่สำคัญที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของราคาที่ต้องจ่ายค่ะ หากเราอยากไปรับประสบการณ์พักโรงแรมหรูแบบใหม่บนอวกาศสำหรับราคาที่ทาง Voyager Station ได้เปิดเผยออกมานั้น ก็ราวๆ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 826 ล้านบาท สำหรับราคานี้นะคะ ผู้โดยสารทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์ไร้แรงโน้มถ่วง ได้เข้าพักในห้องพักสุดหรู ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และได้ชมบรรยากาศของโลกมาจากอวกาศ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งในห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ทุกอย่างล้วนใช้งานได้เหมือนอยู่บนพื้นโลก ทั้งนี้ Voyager Station ต้องการจะมอบมุมมองใหม่ๆของการท่องเที่ยวอวกาศให้กับคนที่สนใจนั่นเอง โดยตอนนี้เราสามารถเข้าไปจองตั๋วโดยสารหรือเข้าไปร่วมลงทุนในการสร้าง Voyager Station ได้ที่ www.voyagerstation.com และสถานีอวกาศแห่งนี้ทางบริษัท Orbital Assembly มีแผนจะสร้างภายในปีค.ศ. 2025 นี้ และจะใช้เวลาดำเนินการเป็นระยะเวลา 2 ปี และจะพร้อมให้บริการในปี 2027 นี้ โปรเจกต์นี้จะเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมขั้นต่อไป โดยโรงแรมสามารถรองรับแขกได้มากถึง 400 คน และประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งวงแหวนรอบนอกก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังและโครงสร้างหลักของสถานี ทั้งเป็นที่ตั้งของแผงพลังงานโซลาร์เซลล์ ระบบหม้อน้ำ และระบบขนส่งทางรถไฟ ที่จะคอยเคลื่อนย้ายแขกไปส่วนต่างๆของโรงแรม ใครที่อยากลองสัมผัสบรรยากาศการพักผ่อนสุดหรูที่นอกโลกแบบนี้ นอกจากจะต้องอดใจรออีกประมาณ 6 ปีข้างหน้า ก็ยังต้องรวบรวมทุนสำหรับการสัมผัสประสบการณ์พิเศษในราคาที่ทาง Voyager Station เปิดเผยออกมาด้วยนะคะ คร่าวๆแล้วก็ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 826 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว